พื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแมกไม้หนาทึบและกว้างใหญ่ ผืนป่าไม่ว่าพื้นที่ไหนเมื่อยามที่เกิดฝนตกกระหน่ำลงมาจึงมักจะเกิดน้ำป่าไหลหลากขึ้นเป็นเรื่องปกติ บึงที่เริ่มจะแห้งขอดกลางป่าดงลึกที่ที่เป็นแหล่งดื่มกินของสัตว์ป่านานาชนิดก็เริ่มเต็มปริ่มไปด้วยน้ำขยายกว้างออกไปสุดลูกหูลูกตากลายเป็นบึงหรือว่าทะเลสาบขนาดใหญ่ขึ้นมาในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ช่วงที่เกิดน้ำป่าไหลหลากสัตว์ป่าหลายชนิดก็มักจะถูกกระแสน้ำพัดพาล้มหายตายจากไปบ้างที่หนีรอดก็หนีรอดไปบางส่วนก็ถูกน้ำพัดพาสามารถเกาะท่อนไม้ใบหญ้าไว้ได้ก็รอดตายไปใช้ชีวิตกันต่อไป เสือแก่ตัวหนึ่งที่ป่าแห่งนั้นก็เช่นกันมันรอดตายด้วยน้ำป่าจากการเกาะแน่นกับต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ลอยไปติดอยู่ในเกาะแก่งกลางบึงใหญ่ได้อย่างหวุดหวิดเกาะแก่งเนินดินสูงหรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นเนินเขาเล็กๆก็ว่าได้กลางบึงหรือทะเลสาบนั่นมันก็กินพื้นที่เป็นเกาะขนาดเล็กได้เลยมีทั้งพืชพันธุ์ต้นไม้และทุ่งหญ้าอยู่อย่างหนาแน่นเหมือนกับป่าทั่วๆไปในช่วงหน้าฝนของทุกๆปีก่อนที่น้ำจะเริ่มแห้งเหือดลงไปในอีกหลายเดือนถัดไปจากนั้น จะเหลือเป็นเพียงกระบึงน้ำเล็กๆให้สัตว์ได้ดื่มกินได้ตลอดปี แต่ช่วงที่เกิดเป็นเกาะแก่งนั้นก็จะมีสัตว์ป่าน้อยใหญ่ลอยไปติดอยู่ในแก่งนั้นมากมายด้วยความสูงและเนินดินพอน้ำท่วมขังรอบๆก็เลยลึกมากเป็นธรรมดาสัตว์ป่าที่ว่ายน้ำไม่เป็นไม่มีทางที่จะรอดออกไปได้ต้องรอจนกว่าน้ำจะแห้งเหือดลงไปเท่านั้นแต่ที่โชคร้ายมากไปกว่าสิ่งใดนั่นก็คือมีสัตว์นักล่าอย่างเสือลายพาดกรไปติดอยู่ด้วย แม้ว่าจะเป็นเสือแก่แต่มันก็ยังล่าเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วงเวลาที่ติดอยู่กลางเกาะแก่งแห่งนั้น ผู้ที่จะมีชีวิตรอดได้อย่างเด็ดขาดจนน้ำแห้งเหือดออกไปได้ใช้ชีวิตอยู่ตามปกติก็ย่อมจะเหลือแต่ผู้ที่แข็งแกร่งและนักล่าเท่านั้นที่เกาะแก่งขนาดใหญ่นั่นไม่เพียงแค่มีสัตว์ลอยน้ำมาติดอยู่แต่มันก็ยังมีพวกควายป่ากระทิงป่าที่หลบน้ำมาอยู่ก่อนแล้วสัตว์ใหญ่ที่แข็งแกร่งพวกนี้เสือแก่ไม่มีทางที่จะล่ามาเป็นเหยื่อได้ง่ายๆเผลอๆอาจจะเสียท่าถูกฆ่าตายเอาซะด้วยส่วนสัตว์ป่าขนาดเล็กอย่างกับเก้งกับกวางพวกนี้ผ่านไปเกือบสองเดือนก็เริ่มล่อยหลอเหลือเพียงไม่มากมายนักที่มีความแข็งแกร่งและปราดเปรียวสามารถหลบหลีกเอาตัวรอดได้ ไม่นานน้ำลดก็จะรอดตายออกไปจากเกาะแก่งเช่นกัน พอเริ่มล่าอาหารได้ลำบากมากขึ้น เสือแก่ก็เริ่มจะอดอยากมากกว่าเก่าในขณะที่สัตว์อื่นๆอยู่ได้อย่างสบายด้วยการกินพืชผักที่มีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์จึงมีเรี่ยวแรงที่จะหลบหนีเสือแก่ได้ที่เรี่ยวแรงนั้นก็เริ่มจะถดถอยลงเพราะล่าเหยื่อไม่ค่อยได้จำต้องหาแทะเลียเศษกระดูกเถ้ากระดูกเก่าๆจากเหยื่อที่ตนเคยล่าได้เท่านั้น ช่วงเวลานั้นมีพรานหนุ่มหลงเข้าไปในป่าแถบนั้น มองเห็นเกาะแก่งขนาดใหญ่อยู่กลางบึงที่ห่างออกไปจากฝั่ง มีสัตว์ป่าอย่างพวกควายป่าและกระทิงอยู่หลายตัว ไม่ต้องไปตามล่าหาในป่าใหญ่ให้ยุ่งยากจึงได้หาตัดลำไม้ไผ่มาต่อเป็นแพขึ้น เพื่อที่จะขนเอาเนื้อสัตว์พวกนั้นกลับออกมาได้ต่อแพเสร็จเรียบร้อยก็ถ่อเข้าไปที่เกาะแก่งแห่งนั้นทันที ไปขึ้นฝั่งที่เป็นป่าและพงหญ้าสัตว์ป่าพวกนั้นจะได้ไม่แตกตื่นแต่โชคร้ายว่าพรานหนุ่มอยู่ในสายตาของเสือแก่อยู่ตลอดเวลา มันจับจ้องและซุ่มรอเหยื่ออยู่อย่างใจเย็นในพงหญ้าด้วยความที่มองเห็นว่าสัตว์ใหญ่ๆหลบไปอยู่ตามต้นไม้กันหมดคิดว่าพงหญ้านั้นจะหลบซ่อนตัวจากสัตว์ใหญ่ได้เป็นอย่างดีก่อนที่มันจะแตกตื่นพากันหนีไปหมดแต่กลับโชคร้ายโผล่เข้าไปถูกเสือแก่พุ่งเข้าตะปบอย่างรวดเร็วด้วยความชำนาญไม่มีทางที่เหยื่อจะรอดจากคมเขี้ยวของมันไปได้ ร่างไร้วิญญาณของพรานหนุ่มถูกลากหายเข้าไปในป่าใกล้ๆกับพงหญ้านั้นเสือแก่นั่นมันคงจะอิ่มไปอีกหลายวันกว่าที่จะกินเหยื่อหมด อีกด้านของป่าก็มีพรานเฒ่าอยู่อีกคนซึ่งก็คือพ่อของพรานหนุ่มที่ก็เข้าป่ามาพร้อมกันโดยที่ยังไม่ถึงที่หมายที่นัดเจอกันที่นั่งห้างประจำของทั้งคู่ เมื่อไปถึงนั่งห้างเดิมก็นั่งรอลูกชายอยู่จนค่ำก็ไม่เห็นวี่แววของพรานหนุ่มตามที่นัดหมายแต่อย่างใดคิดในใจว่าต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาแน่หากว่าวันนี้ไม่มารุ่งเช้าก็คงจะโผล่มาให้เห็นตามที่นัดหมายกันไว้คิดได้ดังนั้นจึงได้แต่เฝ้ารอจนถึงวันรุ่งขึ้นซะก่อนทั้งคืนไม่ได้ยิงสัตว์ป่าเลยแม้แต่ตัวเดียวเพราะเกรงว่าหากลูกชายล่ามาได้จะพากันขนเอาออกไปไม่ไหวจนสายของวันรุ่งขึ้นพรานหนุ่มก็ยังไม่มาตามที่นัดหมายไว้พรานเฒ่าตัดสินใจออกตามหาลูกชายโดยความเป็นห่วงแม้ว่าจะพาลูกชายเข้าป่ามาหลายปีดีดักจนมีความชำนาญแต่ความผิดพลาดก็ย่อมเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเก่งกล้ามากแค่ไหนก็ตามขนาดตัวเองก็ยังเคยถูกกระทิงป่าไล่ขวิดเอาจนเกือบตายมาแล้วดีที่ลูกชายอยู่ด้วยจึงยิงกระทิงป่านั่นตายไปซะก่อนพรานเฒ่าเดินย้อนเข้าไปบริเวณที่พรานหนุ่มมักจะแวะเวียนเข้าไปสำรวจอยู่บ่อยครั้งในยามที่พากันเข้ามานั่งห้างอยู่บริเวณนี้ เดินลึกเข้าไปไกลก็เจอเข้ากับบึงขนาดใหญ่ มองเห็นเกาะแก่งขนาดใหญ่อยู่กลางน้ำคล้ายกับว่าเป็นเนินเขาที่ถูกน้ำท่วม เจอร่องรอยไม้ไผ่กับเถาวัลย์ที่พรานหนุ่มใช้ต่อแพ จึงเข้าใจว่าต้องเป็นลูกชายของตนเป็นแน่ มองสำรวจไปทั่วเพราะคิดว่าต้องมีอะไรผิดปกติอยู่ที่นั่น หากเป็นลูกชายข้ามไปทำไมถึงไม่กลับออกมา สายตาก็จ้องมองเห็นทั้งกระทิงป่าและควายป่ารวมทั้งสัตว์อื่นๆอยู่อีกหลายตัว ที่หลอดตายจากเสือแก่นั่นมันพากันหากินอยู่ในแนวป่าแต่กับพงหญ้าที่เขียวขจีกลับไม่มีสัตว์ป่าเข้าไปเล็มกินทั้งที่มันเป็นอาหารของสัตว์ป่าพวกนั้นจึงแปลกใจว่าต้องมีอย่างอื่นอีกแน่ที่ทำให้พวกมันหวาดกลัว จัดการหาไม้ไผ่มาต่อแพพอที่จะประคองตัวลอยข้ามไปได้ก็ถ่อเข้าไปจนเกือบจะถึงเกาะแก่งนั่นก่อนที่จะมองสำรวจไปรอบๆเพื่อความปลอดภัยถึงจะขึ้นไปอย่างเงียบๆโชคดีที่เสือแก่มันมีเหยื่อและกินอิ่มก็เลยนอนอย่างเดียวไม่ได้สนใจเหยื่ออื่นอีกพรานเฒ่าเองก็ขึ้นฝั่งไปบริเวณที่ห่างจากเสือแก่อยู่พอสมควรแต่ว่าจุดที่พรานเฒ่านั้นอยู่กลับอยู่เหนือลมทำให้แม้ว่าจะเป็นเสือแก่แต่จมูกของมันก็ยังรับรู้กลิ่นได้ดี มันรู้ว่านี่เป็นกลิ่นเดียวกับเหยื่อที่มันนอนเฝ้าอยู่ ลุกพรวดพราดหวังจะได้เหยื่อรายใหม่มาไว้กินอีกราย ตรงดิ่งเข้าไปทางที่พรานเฒ่าอยู่ห่างออกไป พรานเฒ่าเองก็ระวังภัยอยู่ก่อนแล้วจากการหายตัวไปของลูกชาย แม้จะไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงก็ตามแต่คิดว่าต้องมีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นแน่ ปืนในมือกำถือแน่นเอาไว้พร้อมที่จะลั่นกระสุนได้ตลอดเวลาหากว่าจวนตัว เสือแก่เมื่อย่องเข้ามาเห็นเหยื่อที่ทำท่าทางระวังตัวแจ จู่ๆสัญชาตญาณอาถรรพ์บางอย่างก็เกิดขึ้นกับมัน ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ วิญญาณของพรานหนุ่มที่ตายไปเพียงแค่อยากจะมาเตือนผู้เป็นพ่อของตนแต่ว่าช่วงกลางวันแสกๆแบบนั้นทำได้เพียงแค่สิงร่างของเสือแก่ที่กินเนื้อหนังของตนเองเข้าไปเท่านั้น ร่างเสือแก่กลายร่างเป็นพรานหนุ่มในทันทีเพราะเกรงว่าพ่อจะมีอันตราย วิญญาณตายโหงรวมร่างเข้ากับเสือมันก็ไม่ต่างอะไรกับเสือสมิงซ้ำร้ายวิญญาณของพรานหนุ่มกลับถูกควบคุมจากเสือแก่เข้าไปอีก ด้วยกระแสวิญญาณที่อ่อนแอกว่าเจ้าของร่างก็คือเสือที่กินเนื้อหนังของคนเข้าไปทำให้เกิดเป็นอาถรรพ์มันกลายเป็นเสือสมิงแก่เต็มตัวเยื้องย่างเข้าหาเหยื่อเสียงย่างเท้าของพรานหนุ่มดังกอกแกรกทำให้พรานเฒ่าได้ยินหันขวับกลับมาเห็นร่างลูกชายเดินดิ่งเข้าหาก็นึกเอะใจเพราะว่าได้กลิ่นสาบสางและคาวเลือดที่ยังไม่จางหายไปตามร่างกายก็ยังหลงเหลือคราบรอยเลือดให้เห็นอยู่ระยะห่างกันราวสักสิบเมตรดวงตาจ้องเขม็งแข็งกล้าผิดวิสัยปืนในมือพร้อมที่จะลั่นกระสุนยิงออกไปได้ตลอดเวลาเห็นท่าทางว่าลูกชายทำท่าจะกระโจนเข้ามาก็ไม่ต้องคิดอะไรกันมากว่านั่นมันไม่ใช่ลูกชายของตนเป็นแน่แล้วกระสุนระเบิดตูมออกไป พร้อมกับร่างที่กระโจนเข้ามาแต่ว่าร่างที่เห็นว่าเป็นลูกชายนั้นกลับกลายเป็นไอ้ลายผาดกรแก่ๆลูกตะกัวพุ่งฝังเข้าไปที่ลำคอของมัน จนล่วงพลอยลงระหว่างทางนอนดิ้นพล่านร้องออกมาไม่มีเสียงให้ได้ยินทว่าที่ออกมานั่นกลับกลายเป็นเลือดสดๆแทนซึ่งทะลักออกมาจากลำคอตามรูกระสุนตาเหลือกถลนชักเกร็งอยู่คู่เดียวก็ขาดใจตายสนิท พลานเฒ่าร้องคำรามเบาๆว่า ไอ้เสือสมิงแก นี่มึงคงจะกินลูกชายกูเข้าไปแล้ว โชคดีที่กูยังมีไหวพริบดีอยู่ พรานเฒ่าจึงรีบเดินย้อนรอยของเสือสมิงแก่ไปตามทางจนไปเจอเข้ากับร่างของพรานหนุ่มผู้เป็นลูกชายเข้าจริงๆในสภาพที่แทบจะจำไม่ได้นอกจากเสื้อผ้าเพราะถูกกัดกินไปเกือบครึ่งตัวคร่ำครวญเสียใจอยู่ชั่วครู่จึงจัดการที่จะเผาเอาร่างของลูกชายกลับไปเพียงแค่เถ้ากระดูกหากว่าจะนำเอาร่างไปทั้งหมดคงจะลำบากเมื่อจัดการธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้แพที่พรานหนุ่มใช้ถ่อข้ามกลับเข้าฝั่งทันที เรื่องเกิดแก่เจ็บตายนั้นเป็นเรื่องธรรมดาไม่ว่าคนหรือสัตว์ คนตายไปแล้วก็คงจะเอาชีวิตกลับคืนมาไม่ได้เสียใจกับการจากไปของลูกชายแต่ชีวิตก็ยังต้องไปต่อเพราะครอบครัวก็ยังมีลูกหลานอยู่อีกมากมายหลายชีวิตด้วยกันพรานเฒ่าก็ยังคงใช้ชีวิตเป็นพรานล่าสัตว์หาเลี้ยงลูกหลานไปอีกหลายปีกว่าที่จะเกษียณในที่สุด ปู่กับตาของข้าพเจ้าเป็นคนพื้นเพดั้งเดิมที่เกิดและเติบโตอยู่ในจังหวัดอุทัยธานีใกล้ผืนป่าใหญ่ที่อยู่ติดกับรอยต่อจังหวัดนครสวรรค์ ตั้งแต่เด็กจนเติบโตเป็นหนุ่มก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีกับเรื่องป่ารวมแม้กระทั่งสัตว์ป่าและพืชพันธุ์ไม้นานาชนิดเพราะหากินกันอยู่กับป่ามาแต่ดั้งแต่เดิมตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตายาย แม้สมัยก่อนปู่ย่าตายายจะอยู่กันคนละหมู่บ้านแต่ก็ไม่ไกลกันมากนัก ด้วยการที่ต้องไปมาหากินอยู่ในป่ากันเป็นประจำชาวบ้านหรือแม้แต่พรานจึงมักจะพบเจอและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีทั้งปู่กับตาจึงมีความชำนาญทั้งเรื่องล่าสัตว์และเรื่องพืชผักสมุนไพรต่างๆแรกเริ่มเดิมทีก็เริ่มจากการล่าสัตว์เล็กๆไปจนถึงสัตว์ใหญ่ที่พอจะล่าได้จนมีโอกาสตามพ่อของตนเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าข้ามวันข้ามคืนจนมีความชำนาญด้วยกันทั้งคู่เมื่อถึงเวลาที่ต้องเข้าไปผจญภัยในป่ากันด้วยตนเองเพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ให้กับตนเองเพื่อที่จะหากินกันต่อไปในภายภาคหน้าโดยความที่พ่อของทั้งปู่และตาก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว จึงได้ยอมให้ปู่กับตาพากันเข้าไปนั่งห้างอยู่กลางป่าลึกได้ โดยที่ไม่ต้องห่วงภัยอันตรายใดๆทั้งสิ้น เพราะทุกอย่างที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ในยามที่อยู่ในป่า ก็ได้สอนได้ถ่ายทอดให้ไปแล้วจนหมดสิ้น จนมีความชำนาญไม่ว่าทั้งเรื่องอาวุธหรือแม้แต่วิชาอาคมต่างๆเรื่องประสบการณ์นั้นต่างก็ต้องเข้าไปสัมผัสกันด้วยตนเองเพราะไม่มีใครที่จะสามารถสอนใครได้เนื่องจากว่าการเข้าไปในป่านั้นมันจะเจาะจงอะไรไม่ได้เลยว่าจะไปประสบพบเจอกับอะไรบ้างไม่ว่าจะเรื่องดีหรือว่าเรื่องร้ายทั้งอาถรรพ์ต่างๆรวมแม้กระทั่งสัตว์ร้ายนานาชนิด เรื่องเล่าตำนานที่เล่าขานกันจึงมีความสำคัญกับการเข้าป่าด้วยเพราะอาจจะต้องพบเจอกันเข้าด้วยตัวเองสักวัน ที่ท้ายหมู่บ้านของปู่ซึ่งเป็นที่นัดหมายที่ตาจะต้องมาเจอกันในตอนสายๆของวันรุ่งขึ้น พร้อมกับสัมภาระเพื่อจะพากันเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าด้วยกัน และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทั้งคู่นั้นเคยเข้าไปนั่งห้างค้างคืนอยู่ในป่าจึงมีความรอบรู้และเข้าขากันได้เป็นอย่างดี ผืนป่านั้นกว้างใหญ่ไพศาลจนไม่อาจที่จะมีพรานหรือว่าชาวบ้านคนไหนที่จะเคยเหยียบย่ำไปได้ทั่วทั้งผืนป่า ประสบการณ์และความชำนาญในการเอาตัวรอดจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เป็นพรานก็ย่อมต้องการที่อยากจะสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆยิ่งกับพรานหนุ่มอย่างกับปู่กับตาด้วยแล้วทั้งคู่ใช้เวลาเดินป่าอยู่ค่อนวันก็ถึงที่หมายที่ลึกเข้าไปอยู่กลางป่าลึก ที่ไม่เคยเหยียบย่ำเข้าไปถึงกันมาก่อน จนไปพบเจอเข้ากับโป่งร้างขนาดใหญ่อยู่กลางป่าลึกแห่งนั้น แม้ว่ามันจะดูเป็นโป่งร้างแต่มันก็ยังมีร่องรอยของสัตว์ป่าขนาดใหญ่ให้เห็นอยู่บ้าง จากรอยเท้าที่มันทิ้งเอาไว้ในหลายๆจุด จึงได้ตัดสินใจหาต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีความสูงพอเหมาะเพื่อที่จะมัดห้างให้หนีพ้นจากอันตรายจากสัตว์ป่าพวกนั้นเพราะเห็นว่ามันมีรอยเท้าของช้างป่ารวมอยู่ด้วยที่ทั้งคู่นั้นไม่เคยพบเจอกับช้างป่าตัวเป็นๆมาก่อน สมัยก่อนผืนป่านั้นอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากสัตว์ป่าก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องออกไปหากินที่ชายป่าแต่อย่างใด เมื่อทำพิธีต่างๆที่ได้เรียนรู้มาจนแน่ใจแล้วก็พากันตัดท่อนไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างจนเสร็จเกือบจะค่ำเพราะตอนที่เข้ามาถึงก็บ่ายมากโขแล้วหลังมองสำรวจทิศทางไปรอบโป่งร้าง ว่าเหมาะกับวิถีกระสุนที่จะดักยิงสัตว์ป่าได้ จึงได้พากันนั่งพักกินข้าวห่อเนื้อแห้งที่เตรียมมาจากบ้านจนอิ่มหนำสำราญ ก็นั่งพักคลายเหนื่อยเพื่อรอเวลาที่สัตว์ป่าจะลงมาให้ยิงยิ่งค่ำผืนป่าก็ยิ่งเงียบลงจนรู้สึกวังเวงสำหรับพรานหนุ่มทั้งสองเพราะไม่เคยเจอกับบรรยากาศใหม่ๆที่เข้าป่ามาลึกมากขนาดนี้มาก่อน ก็เลยรู้สึกหวั่นไหวในใจอยู่บ้างเพราะประสบการณ์ยังน้อย เสียงล่ำร้องของสัตว์ป่าและนกก็ค่อยๆเงียบหายไป ไม่มีแม้แต่เสียงกรีดร้องของจิ้งหรีดแมลงให้ได้ยินและป่ารอบๆตัวนั้นก็มืดสนิทจนมองอะไรไม่เห็นทั้งคู่พากันนั่งนิ่งเงียบสนิทแทบไม่กล้าจะขยับตัว พากันนึกถึงเรื่องเล่าต่างๆที่พรานรุ่นปู่รุ่นพ่อเคยเล่าให้ฟัง เรื่องต่างๆนานาที่เคยมีพรานพบเจอกันมาแล้วยามนั่งห้าง แม้ว่าจะปลอดภัยจากสัตว์ป่าอยู่บ้างแต่ก็ยังมีอย่างอื่นอีกที่มันนอกเหนือจากธรรมชาติทั่วๆไปนั่นก็คือพวกอาถรรพ์ผีป่าผีไพรหรือแม้แต่เสือสมิงก็มี ทั้งคู่ใช้เวลาระหว่างที่รอสัตว์ป่าลงมาให้ยิงพร่ำบ่นคาถาอาคมต่างๆไปด้วยอย่างไม่หยุดปากอย่างน้อยมันก็ช่วยทำให้จิตใจไม่ฟุ้งซ่านและสงบลงได้บ้าง เกือบเที่ยงคืนที่นั่งกำปืนกันแน่นอยู่อย่างนั้นจนเกือบจะเป็นตะคริว อากาศก็ร้อนอบอ้าวจนเหงื่อกลานเปียกชุ่ม จนทุกอย่างก็เริ่มผ่อนคลายมากขึ้นเมื่อมีแสงจันทร์สาดส่องลงมาแล้วก็เริ่มมีเสียงสัตว์ป่าที่หากินในช่วงเวลากลางคืนส่งเสียงร้องเรียกกันมาให้ได้ยินบ้างจึงได้พากันเริ่มขยับตัวเพื่อให้เลือดลมจะได้เดินสะดวกมากขึ้น จับจ้องสายตาไปรอบๆโป่งที่อยู่เบื้องหน้ายังไม่เห็นวี่แววของสัตว์ป่าไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่โผล่ออกมาให้เห็นแต่สิ่งที่เห็นนั่นมันดันมีกระท่อมหลังหนึ่งขนาดพอเหมาะกับครอบครัวเล็กๆที่พอจะอาศัยอยู่ได้ไม่คับแคบมากนัก อยู่ที่อีกฝั่งไม่ไกลโผล่ออกมาให้เห็นซึ่งก็อยู่ไม่ได้ห่างจากโป่งร้างนั้นมากนัก และที่แปลกใจมากไปกว่านั้นจะมีใครกันที่ช่างกล้าจะมาอาศัยอยู่กลางป่าลึกแบบนั้นได้ ในกลางป่าลึกมีแต่สัตว์ป่าดุร้ายขนาดใหญ่ทำให้ทั้งปู่กับตาไม่แน่ใจนักว่าเหตุการณ์นั้นมันเป็นอะไรกันแน่ เพราะต่างกันแน่ใจในตัวเองว่าไม่เห็นกระท่อมนั่นมาก่อนในช่วงบ่ายที่มาถึง เชื่อว่ามันต้องมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นแน่ ไม่กี่อึดใจก็ทำเอาทั้งสองต้องตกตะลึงแม้ว่ากระท่อมหลังนั้นจะอยู่ไกลไปสักหน่อยแต่สายตาของชายวัยหนุ่มก็มองเห็นได้ดี ว่าร่างที่เดินออกมาจากหลังกระท่อมนั้นเป็นหญิงสาว ในชุดกระโจมอกและมีสองหญิงชายชราเดินตามหลังมาด้วย คาดว่าน่าจะเป็นพ่อแม่ของหญิงสาวนางนั้น เห็นนางเดินเข้าไปใต้ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆกับกระท่อม มองเห็นตุ่มใส่น้ำอยู่ด้วย ก่อนที่จะทำเหมือนกับว่าอาบน้ำชำระเหงื่อกรานจากอากาศที่ร้อนอบอ้าว ไม่นานนักก็พากันเดินเข้าไปที่หลังกระท่อมหายเงียบไปตามเดิมทั้งปู่กับตาคิดว่าคืนนี้คงจะไม่ได้สัตว์เป็นแน่ หากว่าจะยิงปืนก็เกรงว่าทั้งสามพ่อลูกอาจจะตกใจ เหตุการณ์กลับไม่ได้เป็นอย่างเช่นนั้น ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงผ่านไป ก็มีกระทิงป่าวัยหนุ่มตัวเคืองเดินดิ่งตรงไปที่กระท่อมนั่นท่าทางเหมือนกับว่ามันจะบาดเจ็บอยู่ด้วย แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคใดๆกับกระทิงหนุ่มที่ท่าทางบึกบึนไปถึงมันก็พุ่งกระโจนเข้าทำลายกระท่อมเหมือนกับว่าโกรธแค้นอะไรบางอย่างกับผู้ที่อยู่ในกระท่อมนั้นทั้งปู่กับตาก็พากันตกใจคิดว่าสามพ่อแม่ลูกที่อยู่ในกระท่อมคงจะต้องถูกกระทิงหนุ่มนั่นขวิดเอาถึงตายเป็นแน่ โดยไม่คิดหน้าคิดหลังจึงได้พากันสะพายปืนปีนลงไปจากนั่งห้างทันทีวิ่งฝ่าความมืดตรงไปที่กระท่อมหมายที่จะไปช่วยทั้งสามเอาไว้ เมื่อพ้นแนวป่าไปใกล้ๆกันกลับไม่เห็นกระท่อมนั่นแต่อย่างใด ทั้งสองมองไปรอบๆด้วยความร้อนรนเกรงว่าจะช่วยทั้งสามไม่ทันแต่นั่นมันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างมหันต์จู่ๆกระทิงหนุ่มก็หันขวับมามองที่ทั้งสองก่อนที่จะพุ่งกระโจนเข้าใส่จนแทบจะพากันหลบไม่ทันปืนในมือก็ระเบิดตูมตามตามหลังมันไปแต่ก็ไม่โดนมันหันหลังกลับมาอีกครั้งพร้อมกับพุ่งกระโจนเข้าใส่ต้องพากันวิ่งไปคนละทิศละทางไม่กล้าที่จะยิงเพราะเกรงว่าจะถูกกันเองเข้า มันพุ่งตรงไปที่ร่างของหญิงสาวที่โผล่ออกมายืนงงๆอยู่ ทำเอาปู่กับตาร้องลั่นบอกให้หญิงสาวนั้นหลบเสียงดังโวกเวกแต่แทนที่หญิงสาวนางนั้นจะหลบกับพุ่งกระโจนเข้าใส่กระทิงหนุ่มนั่นก่อนจะกระโจนขึ้นไปขย่ำเข้าที่ลำคอของกระทิงหนุ่ม ร่างของนางทำเอาทั้งปู่กับตาต้องตกใจเพราะว่าจู่ๆร่างที่เห็นว่าเป็นหญิงสาวนั่นมันกลับกลายไปเป็นเสือลายพาดก่อนซึ่งหญิงนางนั้นก็คงจะเป็นเสือสมิงที่เคยได้ยินมานั่นเองทำเอาทั้งคู่ยืนตัวแข็งทื่อด้วยความตกใจทำอะไรไม่ถูก ยืนนิ่งดูกระทิงหนุ่มที่ก็ไม่ยอมลดละสู้กับนางเสือสมิงอย่างห้าวหาญ จนบาดเจ็บเลือดแดงฉานไปด้วยกันทั้งคู่จากคมเขี้ยวและเขาที่แหลมคม แต่ทว่าสุดท้ายกระทิงหนุ่มก็ต้องสังเวยชีวิตให้กับนางเสือสมิงนักล่าไปนอนตายจมกองเลือดอยู่แทบเท้าของนางเสือสมิงนั่นเอง ก่อนที่สายตาของนางเสือสมิงนั่นมันจะจับจ้องมาที่ทั้งสองพอพากันตั้งสติได้ก็ร้องบอกให้เอากระสุนอาคมในย่ามใส่เข้าไปในลำกล้องแทนด้วยอาการบาดเจ็บของมันก็เพียงพอที่จะทำให้นางเสือสมิงนั่นเชื่องช้าลงไปทันทีปู่กับตาก็ระเบิดกระสุนอาคมพุ่งสวนเข้าใส่ขณะที่มันกระโจนเข้าหา กระสุนฝังเข้าที่ร่างของมันอย่างแม่นยำทั้งสองนัด แต่ร่างของมันกลับพุ่งกระโจนต่อมาจนถึงร่างของปู่ที่ทรุดหวบลงไปกองกับพื้น ด้วยความตกใจแต่มันก็ตายก่อนที่จะตกลงไปทับที่ร่างของปู่ตาตั้งสติได้จึงได้รีบเข้าไปช่วยดึงร่างของนางเสือสมิงนั่นออกก็เห็นปู่นอนตาค้างด้วยความตกใจแต่ก็ไม่พบว่ามีบาดแผลใดๆให้เห็น ช่วยกันดึงสติกลับมาได้ก็รีบพากันกลับรีบปีนขึ้นไปพักอยู่บนนั่งห้างจนถึงเช้าของวันรุ่งขึ้นถึงได้พากันเก็บสัมภาระลงจากนั่งห้างเดินไปสำรวจบริเวณนั้นอีกครั้ง ไม่เห็นกระท่อมเมื่อคืนแต่อย่างใด มีเพียงแค่ร่างนางเสือสมิงกับกระทิงหนุ่มที่นอนตายไม่ไกลกันมากนัก บริเวณที่เห็นเป็นกระท่อม มีซากของกระทิงสาวที่ถูกกัดกินเหลือทิ้งเอาไว้ คาดว่ากระทิงทั้งสองน่าจะเป็นคู่กันถึงได้ทำให้กระทิงหนุ่มนั้นแค้นอาฆาตตามมาหานางเสือสมิงแบบไม่เกรงกลัว ว่าตนเองจะต้องจบชีวิตลงเช่นกันชะตากรรมของสัตว์ป่าไม่ถูกพรานล่าก็ย่อมถูกล่าโดยสัตว์ป่าด้วยกันเองปู่กับตาก็ช่วยกันชำแหละเอาชิ้นส่วนสำคัญของทั้งกระทิงหนุ่มและนางเสือสมิงและส่วนที่ใช้ได้ช่วยกันหามกลับออกไปจากป่าทันทีนับเป็นประสบการณ์สุดระทึกที่สุดที่เคยเจอมาของทั้งคู่ หลังจากนั้นก็ใช้สติในการที่จะเสี่ยงภัยอันตรายกันมากขึ้นในยามที่อยู่ในป่า จนมีครอบครัวผ่านไปเกือบยี่สิบปีทั้งปู่กับตาก็อพยพตามกันไปตั้งรกรากหากินโดยการทำไร่ทำนาอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนับแต่นั้นมา จนมาถึงปัจจุบันทั้งปู่และตาได้เสียชีวิตไปนานแล้วตั้งแต่ช่วงที่ข้าพเจ้ายังเป็นวัยรุ่นอยู่ ลูกหลานทุกคนล้วนแล้วแต่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องนี้กันมาแทบทั้งสิ้น